คราวนี้สัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับถึง ยี่สิบเก้า ตัวกันยายนนะครับ รูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับฝั่งขึ้นนะครับมีการนับหมายเลขหนึ่งนะครับฝั่งลงมีการนับหมายเลขสี่นั่นแปลว่าฝั่งลงยังคงได้เปรียบกว่านะครับถ้าจะมีการดีดตัวขึ้นใดๆนะครับในการฝั่งลงต้องห้ามเกินตัวเลขไหนครับเดี๋ยวเรามาตีกันหน่อยสิ เราต้องขยับแนว แนวรับแนวต้านใหม่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องปรับมาเป็นตรงบริเวณนี้ดีดตัวขึ้นใดๆนะครับนะต้องห้ามเกินครับเก้าสามสี่ถึงเก้าสี่ศูนย์ตรงนี้อัพขึ้นไปนะจะได้ไม่เกินโซนนี้เพื่อจะสะบัดลงมาทำ wave ห้านะครับ wave ห้านี้นะครับก็จะเป็นการลงครั้งสุดท้ายนะครับในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ นะครับซึ่งอาจจะมี low เกิดขึ้นหรือไม่มี low เกิดขึ้นก็ตามนะครับนะก็สามารถเป็นไปได้ทั้งคู่นะแต่ว่า wave สี่ต้องห้ามเกินตรงนี้เราต้องสะบัดลงมาก่อนเพื่อเกิดหมายเลขห้านะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long ทำไงครับอันดับแรกถ้าคุณอยากจะเล่นฝั่ง long นะ คุณรอให้เกิด wave ห้าสีแดงขึ้นมาก่อนนะครับพอเกิด wave ห้าสีแดงลงมาเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิด wave ห้าต่ำกว่าเลขศูนย์เนี่ยยิ่งดีมากนะครับ ถ้าเกิด wave ห้าสีแดงต่ำลงมานะครับนะแล้วก็เกิด จุด สี ขออภัยเอาใหม่นะครับถ้าเกิด wave ห้านะครับสีแดงนะครับต่ำกว่า wave ศูนย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเคลียร์เลขศูนย์นี้ทิ้งไปนะครับพูดง่ายคือราคาเนี่ยหลุด low ตรงเนี้ยแล้วมีเลขห้าอันนี้เล่นง่ายมากครับก็จะเป็นห้าแดงแล้วก็รอศูนย์เขียวแล้วก็รอจุดเขียวรอบใหม่ก็จะเล่นฝั่ง long ได้อันนี้คือเคสที่เรียกว่าง่ายนะฟังไว้นะครับอันนี้คือเคสที่เรียกว่าง่ายนะก็คือรอให้เกิดห้าแดงที่ต่ำกว่าศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วเกิดศูนย์เขียวรอบใหม่จุดเขียวรอบใหม่อันนี้เล่นฝั่ง long ได้นี่คือแบบง่ายเลยนะครับแบบยากคืออะไรครับแบบยากก็คือมันเป็น wave ห้าที่ดันไม่มี low ต่ำลงอ่าอันนี้ก็คือจะยากนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าให้รอราคาเบรกเก้าสี่ศูนย์แล้วค่อยเล่น follow ฝั่ง long จะดีกว่านะครับเมื่อ ลงมาทำ wave ห้าที่ไม่มี low ต่ำลงเนี่ยแล้วก็ราคาสะบัดสูงเกินเก้าสี่ เก้าสี่ศูนย์ขึ้นไปค่อยเล่นฝั่ง long นะครับ stop loss ก็ ใช้ low บริเวณเก้าสองสองนะครับหลังจากทะลุตรง high นี้ไปแล้วนะครับนะใช้เก้าสองสองเป็นแนว exit ที่ห้ามหลุดฝั่ง long นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัว TFEX ของเรานะครับ TFEX สัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนซีรีส์ไปเนาะอ่าเปลี่ยนจาก U เป็นตัว Z นะครับนั้นตัวเลขอาจจะ refer ไม่ตรงกันนะครับแต่ถ้าเกิดความเดิมเขาที่แล้วเนี่ยนะครับในตัวฝั่ง U กับฝั่ง Z เนี่ยก็จบไปแถวบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า ฝั่งลงได้เปรียบกว่าฝั่งขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีการสะบัดตัวลงทำ wave ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว wave สี่เราก็ให้แนวต้านเอาไว้นะครับนะซึ่งราคาตอนเปิดมานะครับวันจันทร์เนี่ยมันไม่ได้กระโดดขึ้นหรือไม่ได้เปิดเกินแนวต้านนี้ให้ไว้เลยนะเพราะว่ามันหัวทิ่มลงมาทันทีนะครับงั้นก็ไม่เกินโซนแนวต้านแน่นอนในฝั่งของการนับ wave สี่นะครับแล้วก็ลงมานับ wave ห้าด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยทิศทางถูกต้องนะครับราคาวิ่งลงมาเอาจริงรอบนี้ต้องบอกว่าเราก็กอบโกยกันมาตั้งแต่ต้นทางเลยนะตั้งแต่ตอนที่มันมีการนับ wave ห้า สีเขียวนะครับ wave ห้าสีเขียวแล้วก็มีศูนย์สีแดงแต่นี่มันซีรีส์ Z นะครับอาจจะไม่ตรงกันนะครับถ้าโดย ถ้าโดยเทียบเคียงกันแล้วนะครับเราก็ได้ short มาแถวบริเวณนี้ตั้งแต่ตอนที่ศูนย์แดงแล้วจุดแดงจำได้ไหมครับตรงนี้เลยนะครับถ้าเรา กะกะเอานะครับตัวเลขอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะๆนะครับเพราะมันคนละซีรีส์กันนะครับ เราก็ short กันมาตั้งแต่ตอนเนี้ยห้าเขียวศูนย์แดงนะครับจุดแดงนะครับก็ก่อโปยมาการ short อยู่ที่ราวๆสัก ห้าสิบกว่าจุดนะครับตรงนี้นะในการเล่นฝั่ง short ไม้เดียว run ยาวมาเลยไม่มีการทำให้เห็นเล่นฝั่ง long เลยเนาะ คราวนี้นะครับก็รอบนี้บอกทุกคนว่าจะ comeback ฝั่ง long กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเงื่อนไขอะไรจำได้ใช่ไหมครับเห็น เลขห้าสีแดงแล้วใช่ไหมครับรออะไรครับรอศูนย์สีเขียวแล้วก็รอจุดสีเขียวนั่นเองนะครับนะก็เล่นฝั่งตรงข้ามเองง่ายๆนะครับนะรอศูนย์เขียวจุดเขียวนะครับก็เล่นฝั่ง long ได้เลยนะครับอ่ะก็ stop loss low เดิมแค่นั้นเองนะครับในการที่จะเข้าเล่นฝั่งรอ long รอบใหม่นะอ่ะคราวนี้สัปดาห์ถัดไปนะครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกันครับฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะครับควรจะเข้า follow short ไหมหรือควรจะรอเล่นฝั่ง long ฝั่งไหนคุ้มค่ากว่ากันนะครับใครที่ไม่มีของควรจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ